สวัสดีครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงที่ปากช่องไฮเวย์นะครับ เพื่อจะไปส่งมอบเจ้าฟอร์ดคันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสภาพสวยแค่ไหนนะครับ ติดฟิล์มประหลอดให้ใหม่นะครับ ลูกค้าอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ วันนี้ออกไปพร้อมกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีเราออกเดินทางกันต่อเลยครับนะครับ ผมก็ขึ้นมา <coughs> ถนนทางด่วนนะครับ ทางด่วนถนนหมายเลข9นะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าไปที่สมุทรสาครนะครับ ผมออกมาทางหมายเลข9นะครับเพราะว่าผมมารับรถบ้านด้วย1คันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินทางไปที่บ้านลูกค้านะครับ เพื่อส่งมอบให้กับคุณพี่นะครับ ที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยที่ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนเดิมนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขึ้นทางด่วนเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แล้วก็พุ่งสู่สมุทรสาครนะครับกรุงเทพนะครับ ใจกลางเมืองกรุงเทพอีกแล้วนะครับมุ่งหน้านะครับ ไปสู่
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง
นี่นะครับของแท้นะครับ โอเคนะครับ แล้วนะครับผมก็มาถึงอ้อมใหญ่อ้อมน้อยนะครับกระทุ่มแบนนะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับ มารับผมแล้วนะครับขับรถมาตาม GPS มาวันนี้รถติดมากมากนะครับ วันนี้ไปหาสวัสดีลูกค้ากันเลยครับ เพิ่งจะเคยเห็นรถนะครับ สวัสดีนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับที่สมุทรสาครนะครับ วันนี้นะครับ ก็ลำดับแรกเลยสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นน้องชายเกิด 26 ผมเกิด 25 นะครับน้องชายปีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ เดินทางมาส่งมอบเจ้าฟอร์ดคันนี้นะครับ ในราคา 325,000 บาทกับ Ford Ranger ปี 2019 ลูกค้าดาวน์อยู่ที่ 30,000 บาทจบนะครับ จัดไฟแนนซ์ 295,000 บาท ไม่มีคนค้ำนะครับ ซื้อคนเดียวจบนะครับ ใน 72 งวด ค่างวดก็อยู่ที่ เท่าไหร่นะ
6,300
6,300 บาทนะครับ 72 งวดตลอดสัญญานะครับ วันนี้ก็ขอมอบเสื้อไว้ก่อน 2 ตัวพร้อมกับแฟนนะครับ อันนี้เป็น 2XL แล้วก็ XL ส่วนปลาร้ายังไม่มานะครับ ถ้ามาเป็นไงเดี๋ยวผมส่งมาให้นะครับหรือว่า ถ้ากลับไปทางนู่นแวะไปหาก็ได้ไม่ยากนะครับ ก็คือไปเอาได้เลยนะครับ อันนี้มอบเสื้อให้ก่อนนะครับ ก็เป็นเสื้อนะครับ ของธนยศนะครับ แล้วก็นิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทาง YouTube มันจะมีเขียนว่า YouTube แล้วก็สองข้างนะครับ วันนี้นะครับ ไม่รู้เป็นไง เหนื่อยนะครับ ทั้งรถติดด้วย อยากให้ลูกค้าว่าไม่ได้ไปดูรถอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger ลูกค้าเป็นไงบ้าง ไม่ได้ไปดูรถ
ก็ สวยครับตรงปกครับ
ก็คือคันนี้ผมบอกเนาะว่าวันนั้นที่รีวิวก็มีกระจกหน้าที่เป็นรอยร้าวนิดนึงนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่
ครับผม
แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่ รถคันนี้เดิมทุกชิ้นไม่เดิมอยู่ 4 อย่าง แต่วันที่รีวิวคือเดิมหมดทุกอย่าง ไม่เดิมอยู่ 4 อย่างก็คือยางหลังนะครับ เปลี่ยนมาให้ 2 กระจกเปลี่ยนมาให้ 3 ฟิล์มใส่ให้ใหม่ แล้วก็ 4 ก็คือกันชนท้ายใส่ให้ใหม่นะครับ อันนี้คือไม่เดิม นอกนั้นเดิมหมดนะครับ
ครับผม
อันนี้เดิมมาจากรถทั้งหมดเลย ทั้งเครื่องสีรถคันนี้ สีอะไรต่างๆ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ลูกค้าติดตามมานานยังนะครับ อันนี้
ปีแล้วครับ
ปี
ครับผม
แฟนบอกว่าไงนะ
แฟนบอกไปซื้อไก่มาครับ
ไม่กลัวโดนหลอกหรือไงนะครับ
<chuckles> ครับผม
ก็ทางร้านเรานะครับ คือตามนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว คือไม่โกหกลูกค้าแน่นอน ก็คือถ้ารถมือเดียวก็คือมือเดียวแท้ ถ้ารถเคยชนมาก็คือเคยชนมาต้องบอกนะครับ เราไม่โกหก อันนี้คือหลักการขายของเราก็คือ ถ้าทำสีมาชิ้นไหนเราบอกหมดนะ ผมไม่โกหกหรอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราซื่อสัตย์กับลูกค้า ลูกค้าก็ได้รถที่ดีไปนะครับ วันนี้ อันนี้ขอบคุณมากๆนะ วันนี้แฟนไม่ออกสื่อเดี๋ยว แต่ว่าขอภาพนิ่งออก ผ่านช่องทางในเพจหน่อยนะครับ อันนี้ขออนุญาตลงถ่ายคลิปลงใน YouTube แล้วก็ช่องทางเพจด้วยนะครับฝากให้คนที่ยังไม่ได้รถแล้วก็ตัดสินใจหน่อยนะครับ ก่อนจะจากกัน
ครับ ใครอยากได้รถก็นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ สวยตรงปกไม่หลอกครับ
สโลแกนที่ว่า
สโลแกนชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะครับ กับลูกค้าก่อนแล้วก็เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ส่งเสร็จแล้วนะครับ 9609 นะครับก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองนะครับ กับ Ford Ranger คันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ยังมีอีกหนึ่งคัน แต่เป็นปี 2021 นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณน้องชายมากๆนะครับ ขอบคุณครับ